สแกน QR Code แล้วโดดเด่นไปกับ All New Suzuki Fronx Get Ready for the New Icon สิทธิพิเศษเฉพาะคุณ รับฟรีบัตรน้ำมัน 3,000 บาท สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายในวันที่ 24 กันยายน 2568 และรับรถภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki.co.th/getreadyforfronx Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki
Keep the rhythm coming, don't stop.
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 กันยายนนะ 2568 หรือว่า 2025 นะครับ ก็ มาคุยเรื่องฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาแหละที่แอนฟิลด์นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเตะ 6 คู่นะ แต่ว่าหยิบเอาคู่นี้มาคุยกันนะครับ ก็อย่างที่ตั้งหัวเรื่องไว้แหละครับ นาทีบาปยันแชมเปี้ยนส์ลีกเลยฤดูกาลนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเอาอีกแล้วนะครับ โอ้โห ก็ เกมเนี้ยลิเวอร์พูลได้ประตูชัยในนาทีที่ 90 บวก 2 นะครับ ทดเวลา เท่ากับว่าซีซั่นนี้เนี่ยนะครับ เปิดหัวมาเนี่ย เล่นมา โอ้โหลิเวอร์พูลชนะในพรีเมียร์ลีกเนี่ย 4 เกมติดต่อกัน นัดที่ 1 2 3 4 12 คะแนนเต็ม แล้วก็มาเปิดตัวในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบฟุตบอลลีกลีกเฟสเนี่ยอีก 1 เกมก็ชนะ 5 เกมที่ชนะเนี่ยเป็นช่วง ที่สามารถใช้ว่าแบบ นาทีบาปได้นะครับ นาทีท้ายๆ ประตูชัยที่มาเร็วที่สุดเนี่ย นาที 83 นี่เร็วสุดแล้วนะใน 5 เกมเนี่ยนะครับก็คือฟรีคิกที่โซโบสไลโดมินิกโซโบสไลยิงใส่อาร์เซนอล นะชนะ 1-0 ถัดไปเนี่ยคือนาที 88 นะครับ ลูกที่เฟเดริโก คีเอซ่ายิงใส่บอร์นมัธในเกมนัดเปิดฤดูกาล ยิงเป็น 3-2 ก่อนที่โมเมดซาร่าจะมายิงฝัง 4-2 ในช่วงทดเวลา นะ ประตูชัยลูกถัดไป เวลาที่ใกล้หน่อยก็คือเมื่อคืนเนี่ย 90 บวก 2 นะครับเฟอร์จิลฟันไดมงลูกเตะมุมของโดมินิกโซโบสไลเข้าไป แล้วก็ถัดไปเนี่ยคือ 90 บวก 5 นะครับก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง จุดโทษของโมเมดซาร่าที่เทิร์ฟมัวร์นะครับลิเวอร์พูลก็บุกไปชนะเบอร์ลี่ 1-0 แล้วก็ที่ช้าที่สุดเลย 90 บวก 10 เจ้าหนูลีโอเอ็นกูมัวนะครับในเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิล 3-2 ผมเชื่อว่าเดอะค็อป สามารถไล่ได้หมายถึงว่าไล่เรียงประตูให้ฟังได้เพราะว่ามันจำได้เพราะมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยสัปดาห์ชนสัปดาห์ชนสัปดาห์เลยมีขั้นแค่เกมทีมชาติเพราะนั้น จะมองว่าน่าอิจฉาเนี่ยถ้าสำหรับแฟนบอลทีมอื่นเนี่ยน่าอิจฉาหรือว่าน่าหมั่นไส้เนี่ยมันก็พอมองได้นะทีมอะไรมันยิงประตูชัยท้ายเกมนาทีบาปงี้ทุกเกมทุกเกมนะหรือมองในมุมคนที่อาจจะสายมูหน่อยก็อาจจะแบบ โอ้เอาดวงมาใช้เยอะเลยนะลิเวอร์พูลเนี่ย ทีมทีมหนึ่งมันจะมีดวงสักกี่ครั้งกันในฤดูกาลหนึ่งเนี่ย มันอาจจะมีโควต้าให้คุณแค่10ครั้งในฤดูกาลหนึ่งนี่คุณซัดไปแล้ว5ครั้ง <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะแต่โอเคแหละ เรื่องนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่พูดคุยกัน ในตามความเชื่อของแฟนบอลก็อาจจะกลุ่มหนึ่งจำนวนมากหน่อย เพียงแต่ว่าในแง่ความเป็นจริงแล้วในฟุตบอลมันก็ว่ากันด้วยคุณภาพ ว่ากันด้วยสมาธิคุณมีดีกว่าหรือว่าการไม่ยอมแพ้บุกเพื่อที่เอาชนะให้ได้หรือว่าความผิดพลาดของคู่ต่อสู้ มันก็ตัดสินกันด้วย จังหวะจากโคนที่มันเกิดขึ้นในเกมนะครับอย่างสมาธิหลุดของเบอร์ลี่นะฮันนิบาลที่ไปทำแฮนด์บอลอะไรแบบเนี้ยคือสุดท้ายแล้วฟุตบอลก็ มันไม่ใช่เป็นเรื่องดวง มันอาจจะมีบ้างแต่ว่า สุดท้ายมันเป็นเรื่องของใครทำได้ดีกว่าในเกมนั้นนะครับ ลิเวอร์พูลใช้มาแล้ว5เกมทำแบบนี้มาแล้ว5เกมโอ้โห เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็เอาจริงแล้วเรื่องของอารมณ์แบบ เกมนี้ต้อง3แต้มต้องทำให้ได้ไม่งั้นแบบเสียรู้สึกว่าเสียหายเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความรู้สึกถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นแค่เกมแรก ในรอบลีกเนี่ยมันเตะ8นัด เกมนี้เป็นแค่เกมแรกนะครับแล้วก็ เป้าหมายเนี่ยคือการเข้ารอบ ถ้าเข้ารอบติด1ใน8ได้ก็ดีก็คือได้บายในรอบต่อไปไม่ต้องเตะเพลย์ออฟทะลุไปยืนรอในรอบ16ทีมสุดท้ายเลยแต่ว่า ถ้ามันหลุดไปจากนั้นเนี่ย คุณทำให้ติด1ใน24ทีมคุณก็ได้เข้ารอบต่อไปแล้วก็คือเข้ารอบด่านต่อไปทุกอย่างก็ reset ใหม่หมดของจริงไปว่ากันที่รอบน็อกเอาท์เพราะฉะนั้น เดิมพันมันเอาจริงมันก็ไม่ได้ว่าสูงมากมันสามารถมองเห็นเป้าหมายได้ว่า น่าจะทำได้1ใน24ทีมเพราะฉะนั้น ความรู้สึกที่ว่าถ้าไม่ได้3แต้มมันไม่ได้เลยนะมันเสียหายหนักมันไม่เหมือนเกม มันก็จะไม่เหมือนเกมลีก เนี่ยลิเวอร์พูลโอเคมันก็ต้นฤดูกาลเหมือนกันนัดที่1 2 3 4เหมือนกันแต่ว่าความรู้สึกอินเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่าเพราะว่ามันเป็นฤดูกาลที่ป้องกันแชมป์แล้วทุกแต้มมันสำคัญหมด ทุกแต้มมันสำคัญต่อเป้าหมายคือการป้องกันแชมป์ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น3คะแนนในลีกเนี่ยโอ้โหแฟนบอลก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่อยากพลาดอยากจะได้มันจริงๆ พอได้มามันก็เลยแบบโอ้โหมีความรู้สึกแบบ เหมือนยกภูเขาออกจากอก แต่ว่าเกมเมื่อคืนจริงๆถ้าเกิดว่าสมมุติเสมอกันนะครับไม่มีประตูของเฟอร์จิลฟานไดค์เนี่ย ผมว่าความรู้สึกของแฟนบอลก็อาจจะไม่ได้ว่า เสียดายมากไม่ได้รู้สึกเสียหายอะไรมากก็อย่างน้อยก็เจอเกมยากเจอแอตมาดริดแม้ว่าจะเล่นในบ้านตัวเองก็ตามมาเหลือ7เกม มันยังพอมองเห็นว่าได้เข้ารอบต่อไปได้ก้าวข้ามไปด่านต่อไปนะแล้วก็ไอ้ที่เตะมา8เกมในรอบลีกก็ตัดทิ้งไปเริ่มกันใหม่ที่รอบน็อกเอาท์ มันจะเลยเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่าเกมลีกมันไม่ใช่นัดที่1ถึงนัดที่38เนี่ยมันมีความหมายถึงกันหมดนะครับ แต่ว่า ชนะมันก็ยังดีกว่าถูกไหมชนะนะคุณก็เรียกโมเมนตัมยังรักษาโมเมนตัมเอาไว้ แล้วก็ยังมีความมั่นใจความเชื่อมั่น ยิ่งยิงนาทีบาปแบบนี้ได้อีกเนี่ยมันก็ยิ่ง ตอกย้ำถึงบุคลิกถึง character ความเป็นผู้ชนะของคุณคุณไม่ยอมแพ้คุณแบบเดินหน้าเพื่อประตูจนนาทีสุดท้ายจนกว่าเสียงนกหวีดจะหมด แล้วคุณก็ทำได้มาทุกเกมทุกเกมเกมแล้วเกมเล่า1 2 3 4 5นี่ทำได้หมดนะ ผมว่าแฟนบอลก็อาจจะบ่นไปแหละ ว่าโอ้โหหัวใจจะวายบริหารหัวใจอย่าทำแบบนี้บ่อยๆแต่ผมว่าในใจลึกๆเนี่ยเดอะค็อปมีความภูมิใจในทีมตัวเองนะว่า มันมี character จริงๆกลับมาชนะแบบได้แบบเนี้ย โอ้แล้วเอาจริงๆก็ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะยิงนาทีบาปแบบเนี้ย5เกมติด ไม่เคยเห็นนะครับไม่ว่าจะทีมไหนนะ5เกมติดต่อกันเนี่ยอย่าว่าแต่ลิเวอร์พูลเลยไม่มองไม่เห็นทีมอื่นด้วย นะเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เจอเอเวอร์ตัน จะเอาอีกหรือเปล่า โอเคทีนี้ ในเรื่องของเกมเนี่ยนะครับ อาร์เนอร์สล็อตนะ Happy Birthday นะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิด อายุ47ปีของเขานะครับเขาเกิด17กันยายน1978นะ1978ปีเป็น บ้านเราพุทธศักราชเนี่ยก็เป็นปี2521นะ2521ใครเกิดแล้วบ้างหรือว่าหลายๆคนก็น่าจะยังไม่เกิดนะวันเกิดของอาร์เนอร์สล็อตเมื่อคืน ก็เป็นของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่เลยนะครับ ในเรื่องของการจัดตัวเนี่ยลิเวอร์พูลของสล็อต ก็มีการปรับนะฮะแบ็คขวาแบ็คซ้ายนะครับกองกลางกองหน้านะครับเชลมี่ฟลิมปงก็มาเล่นแบ็คขวาตัวจริงแอนดี้โรเบอร์สันก็มาเล่นแบ็คซ้ายตัวจริง อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เนี่ยก็ไปนั่งสำรองนะครับโดมินิกโซโบสไลก็ขยับมายืนกองกลางร่วมกับไลอันกาเฟนแบกจากตำแหน่งแบ็คขวานะแล้วก็ ที่แฟนบอลอยากเห็นก็คือกองหน้าครับอเล็กซานเดอร์อิซักนะ คนอื่นก็มีอลิซงเบเกอร์นะครับเป็นผู้รักษาประตูนะอิบรามาโกนาเต้กับเฟอร์จิลฟันไดก็เป็นคู่เซนเตอร์นะครับ ตัวรุกก็จะเป็นโมเมดซาร่าโฟลเรนเวียสแล้วก็โกดี้กักโปนะ3คนยืนหลังอิซักซึ่งแน่นอนอิซักก็เป็นคนที่แฟนบอล เรียกว่าถูกใจแล้วล่ะว่าโอ้อยากได้เห็นก็ได้เห็นนะครับ หลังจากที่เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยไม่ได้เห็น ส่วนแอตเลติโกมาดริดโดย เดโกซิเมโอเน่เนี่ยก็ใช้ระบบ 4-4-2 นะครับมีอองตวนกริสมันกับจาโคโม ลาสปาดอรี่กองหน้าตัวใหม่ยืนเป็นกองหน้าคู่กันแล้วก็มีนิโก้กอนซาเลสมีคอนเนอร์กาลาเกอร์มีปาโบบาริออสแล้วก็จูเลโนซิเมโอเน่เป็นกองกลางก็ใส่ความสดของตัวผู้เล่นนะครับมาช่วยวิ่งนะแล้วก็มีกาบี้กาลานเป็นแบ็กซ้ายมีมาร์กอสยอเรนเต้เป็นแบ็กขวาคู่เซนเตอร์ก็เป็นเกรกมองลองเล่กับโรแบงเลอนอกมองนะครับผู้รักษาประตูยานโอบลักจอมหนึบนะ ก็รูปเกมเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยก็ครองบอลบุกเข้าใส่เพียงแต่ว่า แอตเลติโกมาดริดเนี่ยสไตล์เขาก็เป็นแบบนี้แหละคือรับในแดน ยืนกันแน่นมีความปราดเปรียวรวดเร็วแล้วก็ตัดบอลได้ก็โจมตีเร็ว เป็นบอลที่มีความฉาบฉวยที่น่ากลัวเขาสามารถเล่นเกมรุกเปิดเกมรุกได้นะแต่ว่าเขาก็เลือกเล่นวิธีแบบนี้ไม่ได้ว่าไล่บีบแดนบนไปกดดันหน้าเขตโทษของลิเวอร์พูลไม่ใช่ก็รับในแดนนะครับแล้วก็ด้วยคุณภาพของตัวผู้เล่นเนี่ยมันก็ ถือว่าอยู่ในระดับสูงนักเตะมีความเข้าใจเกมสูงแสบๆทั้งนั้นแล้วก็เนี่ยอย่างแดนกลางก็มีพละกำลัง นะก็แตกต่างไปจาก การเล่นเจอกับเบอร์ลี่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคนละสไตล์เบอร์ลี่รับต่ำแล้วก็แทบจะเรียกว่าไม่มีโอกาสได้บุก ตอบโต้อะไรมากมาย แอตมาดริดเขายังมีจังหวะแบบนี้อยู่นะแต่ว่าการยืน ของเกมทั้งสองทีมเนี่ยลิเวอร์พูลครองบอลส่วนแอตมาดริดก็รับในแดนนะครับแต่เกมสนุกนะเกม เรียกว่าพร้อมจะแลกกันด้วยความเร็วลิเวอร์พูลก็เล่นเรียกว่าเร่งเครื่องตั้งแต่นาทีแรกเลย ขณะที่แอตเลติโกมาดริดเองเขาก็ บังแล้วก็หาจังหวะสวนเพียงแต่ว่าเริ่มต้นมา6นาทีแรกเนี่ยลิเวอร์พูลทำได้สวยมากๆก็คือหลังจากโหมบุกแล้วก็ปึ้งปึ้งเขาได้ประตูเร็ว2ลูกนาที4นาทีที่6ได้ประตูก็จากจังหวะพลิกบอลของกราฟินแบร์แล้วโดนทำฟาวล์ ลูกฟาวล์บริเวณแทบจะเรียกว่าอีกนิดเดียวก็เข้าเขตโทษซาร่าก็ยิงอัดตูมเข้าไปเลยแล้วก็มันโดนใครก็มีสิทธิ์ฉลับเข้า ก็ไปฉลับจริงๆแล้วก็ไปฉลับขาของแอนดี้โรเบิร์ตสัน ผมว่าจังหวะสุดท้ายเหมือนจะไปโดนขาของผู้เล่นแอตมาดริดนิดนึงนะแต่ว่าเครดิตเขาให้เป็นโรเบิร์ตสันนะครับแล้วก็อีก2นาทีให้หลังเนี่ย ก็เป็นจังหวะที่ กราเฟนแบร์กก็พยายามลุยแหวกเข้าไปแล้วก็บอลมันทะลักไปถึงซาร่าซาร่าก็ ด้วย balance ของเขาอะด้วยนี่เป็นลูกเก่งของเขาเลยการทรงตัวแล้วทะลุเข้าเขตโทษด้วยความเร็ว ผู้เล่นแอตเลติโกมาดริดไม่กล้าสกัดเพราะถ้าสกัดมันเสียฟาวแน่เพราะเหลี่ยมมันเป็นของซาร่าแล้วมันก็เลยต้องปล่อย นะครับซาร่าก็ เกี่ยวบอลเข้าเขตโทษแล้วก็พอบังได้ปุ๊บบอลเป็นของเขาแล้วแล้วก็เอี้ยวตัวแปบอลผ่าน ยานโอบลักเข้าเสาไกลนี่เป็นเทคนิคที่ซาร่าทำได้ดีมากๆมาตลอดนะครับ 2-0 เริ่มต้นแบบเหมือนฝันเลยนะแล้วก็ลิเวอร์พูลก็ครองเกมได้ตลอดช่วงประมาณสัก15นาทีแรกเนี่ยก็ครองเกมบุกเขาทำป้ายบอลออกซ้ายขวา นะมีฟานไดค์เป็นตัวที่พาบอลขึ้นมาเปิดเกม แล้วกองกลางเนี่ยผมว่าคู่กลางคู่นี้เล่นได้เด่นเด่นเลยบอลผ่านโซโบสไลเยอะ แล้วก็กราเฟนแบกก็ยังมีลูกจังหวะพลิกของเขาที่ มันยังคงสร้างโอกาสให้กับทีมแล้วก็ เรียกฟาวล์ให้กับทีมได้ แอตเลติโกในช่วงเนี้ย15ทีแรกเนี่ยตั้งหลักไม่ทันพยายามตั้งรับให้แน่นแล้วไปโดน2ลูกเนี่ยมันดูรวนๆไปหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าลิเวอร์พูลก็ ทำประตูเพิ่มไม่ได้ มากไปกว่า2ลูกนะทีนี้พอหลัง15นาทีแล้วแอตเลติโกก็เริ่มที่จะดีขึ้นคือแบบครองบอลได้มากขึ้น มีจังหวะที่จะ พาบอลไปอยู่ในแดนของลิเวอร์พูลได้มากขึ้นแต่ว่าภาพส่วนใหญ่เกมก็ยังเป็นของลิเวอร์พูลที่ครองบอล แล้วก็ถึงนาที 20 เนี่ยเพลงของโชต้าก็มาแฟนบอลก็ร้องเพลงนะครับ The Kop ซึ่งจริงๆแล้วโชต้า ก็เคยเป็นนักเตะของแอตเลติโกมาดริดนะเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดเลยคือเขาเป็นเด็กปั้นของปากอสเดอเฟเรรานะ ทีมในโปรตุเกสบ้านเกิด แล้วก็พอปี 2016 เนี่ยเขาย้ายไปแอตเลติโกนะครับ อยู่ที่นั่นเนี่ยสองฤดูกาลถึงปี 2018 แต่ว่าตลอด 2 ฤดูกาลเนี่ยเขาถูกปล่อยยืมตัวไปให้กับปอร์โต้ถูกปล่อยยืมตัวไปให้กับวูฟแฮมตันแล้ววูฟแฮมตันก็เซ็น สัญญากับเขานะครับเดือน ในปี 2018 นั่นแหละ ก็ไม่ได้เล่นให้กับแอตเลติโกเลยแต่ว่าเคยเป็นนักเตะของทีมตราหมีแล้วพอปี 2020 ก็ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะก็ พอจะพูดได้ว่าก็มีความหมายกับทั้ง2ทีมนะครับสำหรับเพลงของ ดิโอโกโชต้านะนาทีที่ 20 เกมนี้โมฮาเหม็ดซาร่าดูกระปรี้กระเปร่ามากดูแบบ คึกคัก นะเล่นได้ กระฉับกระเฉง คือความปรู๊ดปร๊าดของเขาหรือว่าบทบาทที่เขามีต่อเกมเนี่ยมีสูง นะครับ ก็แอตเลติโกเนี่ยบอลแทบไม่ถึงคู่หน้าเลย ทั้งกรีซมันทั้งลาสปอนโดลี่ จังหวะที่พยายามจะแทงบอลทะลุช่องลิเวอร์พูลก็จะดักได้หลายครั้ง นะ มีจังหวะหนึ่งที่ลิเวอร์พูลน่าจะได้ประตูที่3ช่วงครึ่งชั่วโมง บอลที่ลิเวอร์พูลไล่บีบขึ้นไป แล้วโซโบสไลบล็อก การเปิดของแอตเลติโกได้แล้วบอลทะลักไปอีซักก็จิ้มต่อให้ซาร่า แล้วซาร่าก็ไปยิงแต่ว่าไปติดเซฟของยันโอบลักจังหวะนั้นอีซักก็เจ็บจังหวะที่จิ้มบอลแล้วโดนเสียบพอดี ก็เจ็บก็ปฐมพยาบาลหน่อยนะครับฟอร์มของอีซักก็ ไม่ได้หวือหวาไม่ได้ว่าโดดเด่นอะไรมากแต่ว่าก็พอจะมองเห็นการเชื่อมเกมโดยเฉพาะในครึ่งหลัง ที่เล่นกับโฟเรนเวียสได้มีจังหวะสะกิดบอลตอกลูกส้นให้ หรือว่าพยายามจะเล่นบอลเชื่อมกับเพื่อน ก็ต้องค่อยๆปรับเข้าหากันนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงทดเวลาของครึ่งแรกเนี่ย จากบอลที่ดูเหมือน สบายๆนะนำ 2-0 ไปมาลิเวอร์พูลไปโดนตีไข่แตก ก็ใช้ว่าดื้อๆเหมือนกันนะแต่เนี่ยเป็นจังหวะที่วิ่งสอดของแอตเลติโกนะครับ บอลอยู่ในแดนตัวเองแล้วก็แทงขึ้นมาแล้วก็ลาสโปเรลี่วิ่งสอดขึ้นไป ก็หลุดนะครับ แล้วก็ไหลเข้ามาให้ยอเรนเต้ ยิงเข้ามุม ก็บทจะได้เนี่ยคุณภาพของทีมระดับนี้มันก็ประมาทกันไม่ได้ เกมดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าสุดท้ายเขาได้ประตูนะครับก็จบครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลนำ 2-1 นะทีครึ่งหลังมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังครองบอลนะมีจังหวะที่อีซัก ไขว้ให้กับเวียสเนี่ยสวย แต่เวียสจังหวะแทงคืนเนี่ยเบาไปนิดนึงนะแล้วก็ถัดมาอีก แป๊บเดียวอีกสักนาทีหนึ่ง ก็มีจังหวะที่เวียสได้บอลแล้วออกบอลสั้นเกินไป ก็ครึ่งหลังเนี่ยเวียสได้บอลมากขึ้นมีจังหวะพลิกบอลสวยๆหรือว่าจังหวะที่ต้องเอาตัวรอดเนี่ยก็ทำได้ดี แต่ก็เนี่ยช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยมีจังหวะที่ บอลของเขาปกติมันจะ ดีกว่านี้มี2จังหวะติดๆกันที่ให้บอลสั้นเกินไป เนี่ยก็ยังต้องปรับด้วยเฉพาะการเล่นร่วมกันกับ เพื่อนเพื่อนก็ต้องเข้าใจเวียสมากขึ้นเวียสก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกับเพื่อนให้มากกว่านี้แล้วก็เกมมันคุณภาพมันยกขึ้นมานะคู่ต่อสู้นะ ก็รอดูผมก็รอดูการประสานงานก็รอการคลิกกันของทุกๆคนในตำแหน่ง กองหน้านะครับพอนาที57เนี่ยอาร์เนอร์ สล็อตก็เปลี่ยนตัวนะ ถอดเอาอีซักออกโกดี้กักโปออกเชเรมี่ฟริมปงออกแล้วก็ส่งเอาอาเลซิสแม็กลิสเตอร์ลงมาอูโกเอกิติเก้ลงมาแล้วก็คอนเนอร์แบรดลีย์ลงมาเนี่ยปุ๊บก็ แม็กก้าก็มาเล่นกองกลางร่วมกับ กาเฟนแบกคือกาเฟนแบกยืนต่ำหน่อย แม็กก้าขึ้นไปแล้วก็ โซโบสไลนะครับก็ไปเล่น ก็ยังเล่นขยับขึ้นไปสูงนิดนึงเล่นตัวรุก แบ็คขวาฟริมปงออกแบดลี่ลงตามตำแหน่งนะครับกองหน้าเนี่ย อีซักออกกักโปออกใช่ไหม เอกิติเก้ก็ไปแทนอีซักขณะที่ตำแหน่งของโกดี้กักโปเนี่ย โฟลินเวียสขยับไปเล่นตรงนั้นเล่นฝั่งซ้ายนะครับ ลักษณะการยืนมันจะคล้ายๆ 4-3-3 4-3-3 ที่กราฟแบ็กจะยืนต่ำหน่อยขยับขึ้นมาเป็นแม็กก้าคู่กับ แม็กก้าคู่กับโซโบสไล นะแต่ว่าก็ ยืนตรงนั้นได้สักไม่นานหรอก10กว่านาทีนะครับโฟลินเวียสก็ถูกถอดออกนาที74เนี่ยลีโอเอ็นกูโมอาก็ลงไปแทนโฟลินเวียสนะ ก็มีจังหวะที่ลิเวอร์พูลเกือบจะได้ประตูเพิ่มนะครับเป็น 1 จังหวะโต้ที่ซาร่า ตักบอลให้กับเวียสเกือบจะยิงได้ นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทีนี้ นาที 81 กลายเป็นว่าแอตเลติโกมาตีเสมอ 2-2 โอ้ภาพจำมันรีวายมันย้อนกลับมาเลย เกมที่นำบอลมา 2-0 เกมที่นำนิวคาสเซิล 2-0 กลับมาโดนตีเสมอ ลักษณะแบบเดียวกันเลยนาทีแถวๆนั้น70 กว่า 80 นี่โดนนาที 81 นำ 2-0 โดนตีเสมอ 2-2 ผู้บรรยายบอก it happens again นะครับ 2-2 ลูกวอลเล่ของยอเรนเต้โอ้วอลเล่สวยก็หมดสิทธิ์นะครับ 2-2 ทีเนี้ยเอาอีกแล้ว เข้าอีหลอบเดิมอีกแล้วเข้าสู่ช่วง 10 นาทีสุดท้ายนะแล้วก็รวมช่วงทดเวลาเนี่ย ลิเวอร์พูลก็ ทีนี้ก็พยายามบุกแล้ว พยายามบุกเพื่อเอาประตูชัยให้ได้ ช่วงนั้นก็สนุกนะบอลแบบมันก็เร่งเร้ากันนะแฟนบอลในสนามก็ส่งเสียงเชียร์ สุดท้ายเนี่ยมาได้ประตูจากลูกเตะมุมแล้วก็ได้จริงๆนะลูกเตะมุมทางขวาโซโบสไลโยนไป ฟานไดเนี่ยชิงเบียดอยู่กับเลอนอกมอง เขาก็พยายามชิดประกบฟานไดแล้วนะแต่ว่าฟานไดตัวใหญ่คือเขาก็ความสูงพอฟัดพอเหวี่ยงอะ แต่ฟานไดคือผู้เชี่ยวชาญในการเล่นลูกกลางอากาศลูกนี้เลอนอกมองเอาไม่อยู่พยายามขืนพยายามบังแล้ว มันเอาไม่อยู่จริงๆแล้วฟานไดก็เทคตัวหม่งปุ้งเข้าไป แล้วตอนนั้นแฟน บอลก็เฮผู้บรรยายก็บอกว่า they just find the way ก็คือสุดท้าย ลิเวอร์พูลก็หาทางของเขาจนได้มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ 3-2 นะแต่ว่าหลังจากลิเวอร์พูลฉลองกันแล้วกลับมาเคลียร์บอลเล่นเนี่ยมันเกือบจะมีประตูกันอีก2ครั้งนะครับฝั่งละครั้งลิเวอร์พูลมีโอกาสได้ประตู 4-2 ก่อน จังหวะโต้ขึ้นไปแล้ว ซาร่าเปิดให้เอกิติเก้พุ่งเข้าชาร์จปรากฏว่ามันโดนเหลี่ยมไม่ดีมันเลยข้ามคานไปนะครับ นาที 90+6 นั่นแหละ แล้วก็ถัดมานาทีเดียวเนี่ย ลูกเปิดของ แอตเลติโกนะครับเปิดทางขวาเข้ามาอเล็กซานเดอร์ซอรอสได้โขกเต็มๆคนเดียวเลยนะครับแต่ว่าอลิซงยืนถูกตำแหน่งก็รับไว้ได้โอ้โหลูกนั้นถ้าเข้าไปก็เป็น 3-3 ละนะสุดท้ายเนี่ย ลิเวอร์พูลก็ชนะ นะครับ 3-2 ก็ทำได้ก็เป็นเกมที่เอาจริงๆก็ถ้าดูจาก รูปเกมการครองบอลโอกาสลิเวอร์พูลก็สมควรเป็นผู้ชนะแหละเพียงแต่ว่าก็ได้มาเต็มกลืนนิดนึงนะครับเกือบจะ หลุดเสมอแบ่งแต้มกันไปอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลก็ยังคงเดินหน้าอย่างแข็งแกร่งด้วยชัยชนะที่สุดท้าย ไม่ว่าจะลำบากยากเย็นยังไงก็ เอาไว้ได้ทุกที นะเดี๋ยวเสาร์นี้ครับ 18:30 น.ลิเวอร์พูลก็จะเจอกับ เอเวอร์ตันซึ่งเมื่อพูดถึงเกมนี้ก็ขอการประชาสัมพันธ์เลยนะครับไปเชียร์เกมนี้ด้วยกันนะที่แถวแถวเมกาบางนานะครับที่สปอร์ตบาร์ท็อปกอล์ฟเมกาซิตี้นะครับ เกมนี้ผม แล้วก็น้องสาวคนเก่งพิชชี่นะครับก็เดี๋ยวจะไป ร่วมบรรยายเกมด้วยนะครับไปเจอกันที่นั่นได้นะถ้าแจ้งว่ามาจากเพจตังกุยหรือว่าYouTube ตังกุยตังกุยเนี่ย ก็ได้รับส่วนลดอาหารและเครื่องดื่มอีก 20% ด้วยนะตอนจองนะครับ ก็งานนี้เขา ชื่องานว่า Top Watch Party Merseyside Derby นะลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันนะครับบอลเตะ 18:30 น.เนี่ยก็ช่วงเย็นๆ 5 โมงกว่าก็งานก็จะก็ไปเจอที่นั่นได้ละนะครับเราก็จะเริ่มกันละนะครับ สปอร์ตบาร์ท็อปกอล์ฟเมกาซิตี้ก็ด้านหลังเมกาบางนานะบัตรเข้างานเนี่ย299 บาทนะครับเขาก็จะมีรับเครื่องดื่มนะเป็น เบียร์บัตไวเซอร์ half pint นะครับแล้วก็ของทานเล่นนะเป็นเฟรนช์ฟรายกับปอเปี๊ยะทอดนะครับแล้วก็นั่นแหละพอถึงเกมช่วงเกมเนี่ยก็เดี๋ยวผมกับน้องพิชชี่ก็เดี๋ยวรับหน้าที่บรรยายเกมไปนะครับก็จองบัตรได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 02 114 1289 นะครับแล้วอย่างที่บอกครับก็แจ้งมาว่าแจ้งทาง เวลาตอนจองนะครับแจ้งเขาว่ามาจากเพจตังกุยหรือว่า YouTube ตังกุยตังกุยหรือว่ามาจากเพจพิชชงพิชชี่เนี่ย ก็จะรับส่วนลดอาหารและเครื่องดื่มอีก 20% นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับค่าบัตร299นะ299ก็ค่าเข้าร่วมงานแล้วก็ได้เนี่ยได้เบียร์ได้ของทานเล่นนะครับ อ่ะเชียร์มาสนุกสนุกแล้วก็ยังลุ้นเป็นผู้โชคดี มีการทายผลเกมคู่นี้ผู้โชคดีก็ได้รับรางวัลจากบัตรไวเซอร์แล้วก็ท็อปกอล์ฟด้วย ก็เดี๋ยวไปใครสะดวกก็ไปเจอกันนะครับวันเสาร์นี้ก็ไม่ คงไม่ไกลใครอยู่ย่านนั้นนะครับ สะดวกก็ไปเจอกันได้นะครับโอเค อ่ะเอาอีกแล้วลิเวอร์พูลนาทีบาปอีกแล้วนะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามานะแล้ววันพรุ่งนี้ก็มาเจอกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ YouTube ตังกุยตังกุยคลิปประจำวันจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ